1,700 1,800แล้ว 1,900 2,000 2,000 2,100โอ้โห my god ก็สวัสดีครับทุกท่านทุกคนทุกคนทุกแห่งด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กน้อยร้อยบาทนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเกม Speed Winner นะครับผู้ชนะแห่งความเร็วนั่นเองนะครับผมวันนี้เรานะครับ โอเคเมื่อกี้เสียงดังไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้เราเต็มงบมา300 บาทนะครับผมตารางการให้ของรางวัลนะครับ ก็ เหมือนเคยครับ ตามนี้เลยครับดูเอานะครับผมทุกคน โอเคนะ โอเคนะครับ สักครู่นะครับผมโอเคมา พร้อมละใจพร้อมกายพร้อมนะครับผมดูเงินในบัญชีเรียบร้อยโอเคมานะครับผมหมุนแรกนะครับผมเราหมุนเซิร์ฟๆนะครับ หมุนสัก เรามี300ใช่ไหมวันนี้ผม test ได้รอบหนึ่งอ่ะ ผม test ได้รอบหนึ่งนะครับ20 บาทได้รอบหนึ่งอ่ะ อุ้ย โหรอบแรกก็ ไม่มีอะไรเลยนะครับมันเลขสวยนะไม่คูณอะไรมานะมัน สักทีปะ โอเคมา4 บาท มาต่อเรื่องเลย โอเคนะครับกลับมา305 บาทนะครับกำไร5 บาท แล้วนะครับ มัน bet เพิ่มไหมยัง300อยู่ขอ20เหมือนเดิมนะครับ ไม่ออก เอ้ย scatter มาครับผม มาไหมมาด้วย โอเคเลยอย่างนี้นะครับ โอ้5 อันนะครับผมหมุนฟรี10 บาทเอ้ยหมุนฟรี10 ครั้ง โอเค มาเริ่มครับสบายใจเบอร์ครับ ยาว มาแล้วนะครับ2 บาท อันนี้เอามันกลับให้ไปอยู่ยอด300ให้ได้เหมือนเดิมก่อนนะครับ โอเคนะครับอันนี้มันเป็นหมุนฟรีนะผมเลยไม่ติด โอเค ยาวไปครับ อือฮึ โอเคครับผมเดี๋ยวมันจะไปเรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ย นี่5 ครั้งละ เหลือแค่4โอเค scatter มาต่อนะครับผมน่าจะได้ scatter ยาวๆเลย โอเคครับคิดถึงจุลศิษย์แล้วผมมาอย่างนี้ หมุนฟรี8 ครั้งเพิ่มมาครับ กลับไปเป็น10เป็น13คูณ13อย่างนี้ อุ้ยไม่ออกเลยเหรอ โอ้โหเป็นคูณ16แล้วถ้าแบบแตกทีนึงนี่ผมมีเงินแล้วนี่ มาเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆไปคูณ19ครับตัวคูณเพิ่มมาเรื่อยๆครับแต่ว่ายังไม่แตกนะครับ คูณ2เป็น21คูณ2คูณ3บวกกันเป็นคูณ26มันไม่แตกหน่อย นะครับได้มา4บาท ได้มา6บาท ได้คูณ2ไปอีกเป็น28โอเคนะครับ โอเคนะครับ รางวัลรวมนะครับ325ถ้ามันแตกใหญ่นะครับผมบอกเลยว่ามันจะคือบูมบูมอันนี้ขนาด20-30 บาทนะ โอเคตอนนี้เรามี500แล้วนะครับ มาผมขอเบ็ด50นะครับ ไม่ออก เบ็ด40ขอหมุนเองนะ โอ้มา โอ้ยมานิดเดียวเองกลับมา500ครับ โอเคนะครับสูตรเดิมเลย ผมจะ bet 20นะครับ แล้วก็กด turbo auto 10 ครั้งนะครับ อุ้ย scatter ใหม่ละ นะครับปล่อยยาวปล่อยไหลครับผม โอเคนะครับ มา เรื่อยๆครับ ไม่ติดถ้าไม่แตกผมก็ไม่ติดอะไรนะ แต่ผมเอามา300ตอนนี้ผมมีกำไรอยู่นิดหน่อยนะครับ ยังสามารถเล่นไปได้อีกนะเล่นยังสนุกได้นะแต่ถ้าทีมไม่ดีนี่ถอนเลย ถอนตัวนะครับ โอเคนะครับเรื่อยๆครับผมไปคูณ10ละ ต่อเนื่องไหม ต่อเนื่องไหมอาจจะได้นะนี่จะมียอดอาจจะมียอด192ได้อยู่ รอแบบแตกใหญ่สักทีนึงนะครับไปทำไฮไลท์นะฮะ มา ไป คูณ5เป็น105 บาทโอเคนะครับ มา ใหญ่ๆหน่อยดิ มาเรื่อยๆหน่อยขอไหลๆครับไม่ต้อง scatter ก็ได้นะครับรำคาญครับ ไม่ค่อยออกเงินให้ผม โอเคนะครับ โอ้ยหมุนฟรีละ อ๋อ ไป โอเคมา โอ้ไป ยังไงสิ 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 โอเคครับผม14 บาทครับ ไปเรื่อยๆครับผม อาจจะมีแววนะนี่ เอ้ย คน มา แล้วนี่ เงินรางวัลก้อนโตครับผม สุดยอดนะฮะโอ้โหมาแล้วโอเค816 บาทโอเคนะครับ อ่ะ มีแววนะครับขออนุญาต bet เพิ่มเป็น50ดีไหม bet 30แล้วกัน นะครับ มี1,700 auto 10 ครั้งไป180มาเลยโอ้ยมา ได้โหยจะหยุดทำไมเนี่ย ครับผม โอ้ย scatter มาอีกแล้ว มาไหมมาไหม ไปแล้วเฮ้ยมาอีก โอ้ย scatter หลายรอบมาก ครับผม ยาวๆครับซิ่งนรกแตกกันไปเลยครับผมวันนี้เราทำยอดให้มันทะลุ 2,000 นะครับ ตึงๆหน่อย ไป เรื่อยๆครับผม ไหลไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ต้องมีทางของเราอะ โอ้มาหน่อยก็ได้ครับผมเงียบมาก เงียบมาก ไม่ต้องเอามาหรอกครับผม scatter อะ คุณไม่เงียบเกิน21 บาทเอง นะครับผม ไป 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 ไปอีกอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วของดีมาแล้วครับ เรื่อยๆครับไอ้รถสี่คันนั้นมันทำยอดไม่ได้เนี่ย โอเคครับผม ผมบอกเลยว่าผมชิลนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับคุณดูนะครับผมว่ามันไม่ชิลยังไงนะครับมาแล้วรางวัล mega ครับผมทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม เฮ้ยนี่มันอะไรมันไม่หยุดมันไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้มันมีต่อมันมีรางวัล super mega มันอะไรครับเนี่ยเฮ้ย โอ้โห1,700 1,800แล้ว 1,900 2,000 2,000 2,100โอ้โห my god โอเค นะครับ ทะลุยอดไปแล้วนะครับผม มือไม้สั่น ปากแข็งปากแข็งกันแล้วโอ้โห scatter ต่อเลยวันนี้ โอ้โหทุกคน30 บาทมันคุ้มจริงๆครับ เล่น30ก็คุ้มเหมือนกันนะเนี่ยโหแต่ที่แบบเป็นพันเป็นหมื่นไปเลยไหม นะครับ โอ้โห ไปคูณ11แต่ว่า scatter ไม่ค่อยแตกนะครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากให้มันมาเลยแม่งไม่แตกนะครับ คูณ16แล้ว ยาวๆครับน้องๆโอเคนะครับ มาอีก เอาอีกเด เอาอีกเด67 บาทครับผม ตอนท้ายมา โอเคนะครับ bet เพิ่มครับ bet เพิ่มสัก 2,000 นะครับผมว่าจะเล่น 2,000 สองท้ายนะครับผม ทุกคน หยอก โอ้ยใครจะไปเล่นอะไรขนาดนั้น10 บาท 10 บาทพอนะครับ10 บาท10 ทีป่ะนะครับสองท้ายนะครับผม10 บาท10 ที เดี๋ยวจะไปถอนละ เคลียร์เศษก่อนเคลียร์เศษ เอ้ย ไอตัวนี้มาแล้วมันไม่ค่อยแจกผมอะ มันไม่ค่อยแตกเหมือนพวกจูราสสิกเนาะ จูราสสิกยังพอแตก ใน scatter เนี่ย โอเคนะครับ ไป ยังไงสิ เรื่อยๆไหม เอามาหน่อย ทำยอดได้ตลอดเลย โอเค โอ้วัดมานะครับผมแต่ว่ามันแบบมันไม่มีตัวคูณให้อะมันไม่มีใครแบบ เฮ้ยเนี่ยไอแถบมันจะ มันต้องแบบเชื่อมกันอะ โอเคนะครับ ไปกันต่อครับผม มา โอ้อะไรเนี่ย <laughs> อะไรครับโห หมุนฟรีแม่งทั้งวันเลยไหม โอ้ my god นะครับ ติด my goodness นะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆยาวๆครับ 3,700 อยู่นะ วันนี้ผมกำไรอยู่แบบ 3,200 นะ เอ้ย 3,400 ใช่ 3,400 อุ้ยมาแล้ว เดี๋ยวครับผม ไป เรื่อยๆครับ ไปคูณ6ละ คูณกันหน่อย123 บาทครับ 4,000 ไปเลยไหมทะลุยอดทะลุมาแล้วด้วยนะครับ ตั้งไว้แบบ 2,000 พออะไรเงี้ย แต่ว่าแหม มาเรื่อยๆเลยครับ เอ้ย ไม่อยู่แต่เพียงเท่านี้ เป็น100 บาทพอดี 4,000 แล้ว โอเค กดอีกที ขอย่อหน่อยขอย่อหน่อยให้มัน 4,000 ให้มัน 4,000 ขอ 4,000 4,000 หน่อย 4,000 หน่อย ขอถอนทำให้ มันโต 4,000 หน่อยขอโลภขอโลภ โอ้โห 4,000 ไอ้เวนี่มันใหม่นะครับ ใครจะไม่ชอบครับของฟรีแต่ว่ามันไม่ค่อยแตกว่ะ ถ้ามันทำให้ 4,000 ได้ก็ดีครับ <laughs> ไปไปไป โอ้เงียบเงียบเลย ขอ 4,000 หน่อย คือผมไม่ได้มาเสียเวลาแบบ1 นาทีให้คุณมาแบบมาหมุนเล่นๆโอเค ครับ ไป มา มาหน่อย ไปอีก โอเค 4,000 แล้วครับผม สวัสดีครับผมทุกคนเจ๊พูดผิดนะครับยังไงวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมลิ้นพันนะสมองเรวน ขอลาไปก่อนนะครับได้ยอด 4,000 แล้วยังไงพอนะครับพอแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมแอดไลน์ไปได้เลยนะครับผมโอเคนะทุกคนนะครับ แล้วก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม โอเคได้ยอดตามที่หวังแล้วยังไงนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งอะไรกันมาให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะให้กับผมนะครับให้ทำคลิปแนวนี้ แบบนี้ต่อไปนะครับผมแล้วก็นะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่ได้ให้เล่นตามนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงนะครับแต่ถ้าอยากเล่นเนี่ยลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมครับโอเคนะทุกคนในวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ